อุปกรณ์ต่อพ่วงมือสองเข้าใหม่อีกหนึ่งพวงค่ะ สวัสดีคุณลูกค้าทุกทุกท่านนะคะ วันนี้ปิ่นมีอุปกรณ์ต่อพ่วงมือสองเข้าใหม่อีกหนึ่งพวงนำเสนอกันค่ะ ตัวนี้นะคะ เป็นผานไถบุก ผานบุกเบิกจากค่าย CMT ค่ะ เป็นผานสามใบยี่สิบสองตัวโครงยาวนะคะ MTD หนึ่งศูนย์สามศูนย์ ค่ะ ตัวนี้นะ เป็นผานบุกเบิกสามใบนะคะ ใบยี่สิบสองนะคะ จาก CMT ค่ะ ตัวนี้ใส่แทรกเตอร์นะคะ สามสิบสี่ถึงสี่สิบห้าแรงม้านะคะ นี่ค่ะ เป็นผานมือสองสภาพสวยนะคะ ตัวโครงสีสันเดิมนะคะ ตัวนี้นะ โครงสีสันเดิมใบเดิมนะคะ มีรอยออกตรงนี้นิดนึงนะคะ นี่ค่ะ เห็นชัดไหมคะ นี่ค่ะ เจ้าของท่านเดิมมีเชื่อมตรงนี้หน่อยนึงนะคะ ไม่มีผลต่อการใช้งานนะ สภาพโดยรวมถือว่ายังสวยนะคะ พวงนี้สวยเดิมนะคะ ตัวโครงสร้างสวยเดิมค่ะ สีเดิมใบเดิมนะคะ พร้อมใช้งานนะ ตอนนี้ใบเหลือประมาณ เดี๋ยวนะคะจะปิ่นวัดใบให้นะคะ ใบผานนะคะ ตอนนี้เหลืออยู่ที่ประมาณ นี่ค่ะ เห็นชัดไหมเอ่ย เดี๋ยวนะ เห็นชัดไหมคะ ประมาณ ยี่สิบเอ็ด นิ้วนะคะ ใบผานเหลือประมาณ ยี่สิบเอ็ด นิ้วนะคะ ตัวนี้นะ โครงสร้างโดยรวมถือว่าสวยนะคะ สีซีดนิดนึงนะคะ พวงนี้ค่ะ น่าจะวางตากแดดไว้เนาะ ถือว่ายังใช้ได้เลยนะคะ พร้อมใช้งานนะ ตัวนี้ตัวคัดท้ายค่ะ นี่ค่ะ พร้อมใช้นะคะ โครงสร้างสวยนะคะ สีสันเดิมๆ ใบเหลือประมาณ ยี่สิบเอ็ด นิ้วนะคะ ตัวนี้ค่ะ ใส่คูโบต้า แอล สามสี่สามหก แอล สี่สิบ นะคะ ตัวนี้นะ สามสิบสี่ถึงสี่สิบห้า แรงม้าได้เลยนะคะ สำหรับ สามยี่สิบสอง จาก CMT พวงนี้ MTD หนึ่งศูนย์สามศูนย์ นะคะ น้ำหนักพวงนี้อยู่ที่ สองร้อยหกสิบ กิโลกรัมนะคะ ท่านใดที่มองหากันอยู่สำหรับผานไถบุกเบิกจากค่าย CMT ค่ะ อุปกรณ์ต่อพ่วงมือสองเรามีเข้าอีกหนึ่งพวง ราคาพวงนี้ไม่แพงนะคะ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นค่ะ ตัวนี้ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้น สนใจสอบถามได้เลย หน้าร้านอยู่ที่จังหวัดกำแพงเพชรนะคะ หน้าร้านเราอยู่ที่จังหวัดกำแพงเพชร จะส่งได้ทั่วประเทศนะ เก็บเงินปลายทางได้ มีมัดจำบางส่วนก่อนการจัดส่งสินค้า สอบถามสั่งซื้อที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ สี่ หก สอง หก สี่ ศูนย์ นะคะ ขอบพระคุณค่ะ